โลกถ้ามันมีใจมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ธรรมถ้ามันมีใจมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ใจเป็นของสาคัญถ้าพูดถึงเรื่องใจแล้วมักจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกรรมฐานแต่แท,ท้จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น พูดถึงเรื่องพุทธศาสนาทั้งหมดต้องพูดถึงใจนั่นแหละอย่างทำทานมีกุศลในเจตนาอยากจะทําบุญทำทานก็เรียกใจเหมือนกันเจตนาคือใจนั่นแหละรักษาศีลก็วิรติเจตนาก็คือใจนั่นแหละทำสมาธิกพนา ก็สำรวจใจเอกให้เป็นเอกรัาลมก็ใจนั่นแหละปัญ <c> ญ <oughs> าเกิดขึ้นรู้รอบทุกสิ่งทุกอยา่างก็รู้รอบใจแบบนั่นเองเหตุนั้นจึงว่าพระพุทธศาสนาสอนใจทั้งนั้นแต่คนเรา ม่ค่อยเข้าใจเรื่องออสอนถึงเรื่องใจเป็นเรื่องของกรรมฐานสอนเรื่องเรื่องใจเป็นเรื่องของวัดเป็นเรื่องเรื่องของชาววัดชาวบ้านไม่ต้องละไม่ต้องเอาละอย่างนี้แหละเป็นตนเหตุนั้นศาสตร์ันเหตุนั้นคือศาสตา,ท,าที่ไม่ถูกศาสนา <c oughs> คือไม่เข้าถึงใจนั่นเองแต่นหนนจะไลมาละเหลืองทิ้งวมดไม่เอาใจใส่แต่ก็พูดถึงเรื่องใจอยู่เหมือนกันคนไม่เอาใจใส่ในการงานคนไม่มีสติห่างเสิอลงลอมคนเผลอเลย ทำอนั่นนี่ทำอนันี่อะไรต่างจดจับจับจดอะไรต่างก็พูดถึงเรื่องใจเหมือนกันแต่หาว่าไม่ไม่เอาตัวใจจริงๆเหตุนั้นจังหวาวันนี้จะพูดถึงเรื่องใจเรื่องสมาธิต้องหัดที่ใจเส้ก่อน ถ้าหากเราไม่รู้ใจไม่เห็นตัวใจหัดสมาธิไม่ไดาา้จะหัตต้งไหนคำปริกรรมที่เราเคยอบรมมาธนาปาสติก็ดีพุโทโธก็ดีหรืออะไรตา่าง ไปต่างกับตามเทศแล้วพราานานั้นให้ใจไปอยู่กับอันนั้นก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรใจส่องออกไปเห็นบอกว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากความเฉยอดีตอนาคตไม่มีเหลออยู่ตัวกลางตัวเดียว ว่างเฉยอยู่นั้นท่านั่นในะตัวใจให้เห็นเป็นตัวอย่างอย่างนี้แหละตัวใจแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้นานกัรงลมหายใจอยู่ไม่ได้นานช่วยระรเี้ยลมหายใจเท่านั้นนะระบายออกมาเมาื่อก็ระบายลงออเมื่อก็เลยส่งไปตามลมอีกก็สมกับที่ว่า ลมหายใจจริงๆ <c oughs> ที่จะเอาให้จริงๆองจางนั้นต้องพิจารณาถึงเรื่องต้องพิจารณาถึงเรื่องคำบริกรรมอย่างอธิบายในื้นตน้ภนอนาปาสสติก็ดีหรือพุทโธก็ดีจนเห็นกระทั่งเห็นใจขั้งตน อยู่ในพุทโธหรืออยู่ในอนาปานสตินั้นแล้วอย่าไปถือเอานั้นให้ค้นคว้าหาตัวผู้รู้วันอีกผู้ไปนึกกับพุทโธนั่นผู้นึกกับอนาปานั่นน่ะพอจับตรงนั้นได้แล้วมันไอ้ที่เราหายใจไปหรือพุทโธไปรหายหมดเข้าถึงตัวกา <S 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 ลาะะงนะั่นนหละจริงจะ เป็นของเป็นจริงแท้นะอ <c oughs> ดีตนาคตไม่มีแล้วก็มาเด็กคิดว่าอะไรต่ออะไรทั้งหมดเข้ากับจิตที่ท่านว่าจิตตังเราพัฒนสรางจิตเป็นของเรื่องกับพัดสอน ิเลสเป็นอาคันตุกจะจอนมาตั้งขัดไม่ใช่จอนมาแต่จิตจะไปยึดเอาถ้าจิตอันนั้นไปนยึดเอามันก็กลับเขามันก็มีเครื่องยุ่งเหยิงเข้ามาขุนมัวอาหากว่าทำอย่างที่ว่าไม่มาลัาน่นจิตจะกลับเรื่องมาพัดสอนเอง จิตนี้ถ้าหากว่าเศร้าหมองตลอดเวลาหรือสิ่งที่เศร้าหมองอยู่แล้วทำยังไงยังไงก็ไม่ไม่ผองใสไดอย่างดิ้นเผาก็าดีหรือเล็กก็ดีมันไม่ไม่มีการผ่องใสอะไรหรอกคัดจัดเท่าไรเท่าไรก็มันก็อยู่แค่นั้นน่ะไม่เหมือน,น,นเพชร ไม่เหมือนนินไม่เหมือนเท็ดเทแต่ไม่คล่อง่องใสอยู่แล้วโตขึ้นในดินในน้ำซึ่งอะไรจะมาเกิดกันให้เกิดเศ้าหมองก็ตามถ้าขาดตอวนร้่ก็ตัองใสตามเลยมจิตของเราก็เหมือนกันจิตของระพุดธเจ้าและสาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน นิ้ของมองใสเดิเดิมเรียกว่าจิตต่างพัสดารเป็นของของใสมันจะเดิมนั่นแหละค้นหาตัวเดิมมาหวนทหมันได้แรกก่อนตัวเดิมแท้ตัวนั้นเนอะที่เป็นหลักที่จะตั้งที่จะหัดทำาน้าที่ภาวนาหลักเอาตัวนั่นแหละพอเป็นหลักไ,ไกว้แรกก่อนถ้ามันได้หลักก็เลี้ยวไหลเหมือนกัน ทำไปทีตีกีตีก็เลยวไหลจะทำดีว so ิ่ทีกี่ตัวสักน์เท่าไรก็เลอะเลือวไหลเหมือนกันถ้าจับใจตรงนั้นได้แล้วมั่นคงไปแล้วมาถักค่อยเป็นค่อยไปแล้วไม่ใช่ว่าจะทำใร้ผลวิพานลุล่วงสว่างมดทีเดียวความคาดเสน่ของคนจับ ใจย็นตัวที่มันเป็นกลางอะมันสว่างสสวยอยู่เสมอเสมอมันเข้ามาเศร้ามองก็พิจารณาให้มันผ่องใสอย่างนั้นถ้ามันจะอาดอย่างนั้นกิเลสทั้งหลายมันค่อยหมดไปค่อยหายไปค่อยน้อยไปหายไปมันหักจะหมดเองมันหรออย่าไปรีบร้อนเลยทำกิเลสหมดแล้วมันก็เกิดเร็วเท่านั้นสิ ที่เขาทาให้เร็โมเ็ลนั่นน่ะเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาเร็วเร็วยิ่งเกิดขึ้นมาหม่กว่าเก่าอีกต่างที่เรสมันของหลายอย่างหลายเรื่องมันสลับซับซ้อนเรื่อที่จะพัฒนานับจะพัฒนาพัฒลาเรื่องหลายอย่างคอยเห็นตัวนั้นก่อนให้ชํำหน้าตัวนั้นแหละให้มันคล่องใส่ก่อน ข้อเศร้ามองก็เศร้ามองเพรานฉ้นฟองใส่ฟองใสตรงนั้นถ้ามองพกกิเลสฟองใสรฟอกมดจากกิเลสของหลายอย่างหลายเรื่องที่มันมัวหมองเศร้าหมองอดีตอนาคตปัจจุบันอดีตอนาคตมันก็เป็นของเศร้ามองตรงนั้นกิเลสเท่านั้นอย่าไปอยากรู้เลยอยากรู้นั้นโน่นนี่อะไรต่างๆหลายอย่าง มันจะรู้มันรู้เองมันหรอกเห็นเทพพระกุศเทพประดายินพร้อมเห็นนรกสวรรค์เห็นโน่นเห็นนีอน่อะไรต่างๆอ้ยไปใหญ่ไปโตเห็นมันก็นมาเศร้าหมองใจนั่นแหละใจไปอยู่กับเรื่องเห็นนะั่นแหละยินดีพอใจกับเรื่องเห็นนะั่นก็เศร้าหมองนะนะั่นแหละเขาจะไปจิตของใสยังไปเห็น เพียงที่เห็นเท่านั้นมันเห็นอดีตอนาคตมันเป็นสัญญาไม่ใช่หรืออนะนนั้นสัญญาความจดจำเราจำไว้แต่ก่อนถ้าไม่จำยังไงอย่างเห็นเทระบูตรเทระดามก็เป็นอย่างรูปภาพที่เราเคยเห็นในโบสถ์นั่นแหละเห็นววนรกสวรรค์ก็เห็นอย่างนั้นแหละอย่างเห็นภาพที่เขียนเขาเขียนยนะนะั่นแหละสัญญามันนะนะั่นแหละ น้่ไมาเห็นนล้วมันจคล่องใสไรจิตไม่เห็นไม่เห็น่นนองใสไรขึ้นมาเลยเราะทำใจให้่องใสเท่านั้นทั้งหมดเรื่องกับถูกต้องตามพุทธศาสนาสั่งสอนมาแล้วตัวใจตัวนั้นเป็นของสําคัญจะให้ลึกยังยังให้ยึดหลักไว้เป็นของสําคัญที่สุด <c oughs> ใจกับจิตมันต่างกัน จิตอันหนึ่งใจอันหนึ่งสติอันหนึ่งปัญญาหนึ่งอันเดียวกันนั่นแนหะแต่มันลัษณะต่างกันจิตคือผู้คิดใจเน่ไปคิดไปคิดแต่เรยเรียกว่าจิตสติคือความตั้งใจให้มัน่นก็ตั้งใจนั่นแหละสติแปลว่าตั้งใจให้มันใจนั่นก็แปลว่าใจอยู่แล้ว ก็ตั้งมันลงไปก่อะตัวสตีตัวนั้นตั้งมันลงไปแต่ใจนั่นแหะปัญญาที่รอบรู้กับตัวใจนั่นเองถ้ามีใจมีปัญญายังไงใจนั่นเป็นของกลางอยู่ตรงกลางไม่มีบาปมีบุไม่มีดีไม่ชั่วเลย มันยังคลองใสไม่มีมอดีตอะรกดสารพัดทุกอย่างมังนมีทั้งหมดถ้าหากวา่าใจตั้งอยู่ตรงกลางแล้วนั้นมีความรู้สึกเฉยในการที่ทำความรู้สึกนั้นถ้ามีความรู้สึกเฉยเราคัดได้อย่างนี้มันจะได้ไม่ได้พาเราไปกด ไปอกดแกงไปในที่ต่งตางๆ <c oughs> <c oughs> มันจะคิดก็ได้จะให้มันคิดก็ได้ไม่คิดก็ได้ยู่งไรวะคับของตนแล้วถ้าอยากจะคิดก็คิด มันมีสติรู้ตัวรู้เรื่องอยู่ทุกอย่างทุกประการ่นในจิตถ้าในจิตมันก็เฉือยอยู่ถึงรู้จักก็มันเฉือยอยู่นั่นแหละจึงว่าใจเป็นของเราอันนี้ใจของของที่เกิดจากเราแท้อยู่กับเราแท้แต่ทาไมแต่ให้คลับในให้ใจบังคับตนเอง คนนั่งหลายเขาเดือดอร้อนวุ่นวายสารพัดทักงย่างมดทุกสิ่งทุกอย่างเดือดอร้อนวุ่นวายเพราะใจแท้ๆทีเดียวใจเป็นจิตอย่างอธิบายฟังมาแล้วถ้ากลับมาเป็นใจแล้วไม่มีอะไรลองคิดดูอ่ะอย่าลองคิดโกรธคนอื่นใครก็ตามที่มาชอบใจ <c oughs> คิดไปคิด ไม่พอใจน้อยใจโธ่มาคัดแค้นอะไรนั่งต่างับคนอื่นถ้าเอาใจเป็นกลางให้เป็นกลางแล้วเรื่อง,องนั้นก็ไม่ไมีอะไรไม่ไม่เดือดร้อนอไนใเลยมันจอกลางก็เฉยเฉยอยู่แล้วจึงว่าเอาสติเดนินไปรักษาจิตไปคุมจิตเึง่จะเข้า,าเป็นตัวกลางเพื่อเป็นใจได นี่อธิบายถึงเรื่องหลักของภาวนาต้องอาศัยอันนี้จึงค่อยได้หลักมันคงถ้ามีอันนี้แล้วก็ไม่มีหลักมันคง <c oughs> ตรงจงตั้งใจ ทำใจให้กลางๆล,ลงแค่ก,ก่อนบนต้นค่อยทำให้ใจให้ยินเย็นลงสมาบเสมอยอจะคิดหน้าที่หลังให้ปล่อยวางไม่เฉยให้เป็นกลางๆกง็จะเข้าถึงตัวนั่นแหละตัวกลางตัวว่านั่นแหะแต่มันไม่อยู่นานเมื่อตัวกลางๆงลงไปแล้วนึกออกคำพิกรรมที่เราพอใจจะ เอาได้ก็เอาเอาพุโทโธหรือเอาอานาปาก็ทีก็เอาเอาไปใส่ตรงนั้นอ่ะไว้ตรงนั้นอ่ะไม่จังเอาไว้ตรงหัวใจหรอกใจไม่ไม่มีนอกมีไหนอะไรหรอกอยู่ไหนเหมือนกันมดที่ตรงกลางมันกลางตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้นอ่ะนึกคำบริกรรมใส่ตรงนั้นอ่ะมันอยู่แนวแนว่เต็มท,ที่อยู่นานถ้าเขาไดก็เอา เดียวเดียวมันกะะืจัดหายไปคำพฤติกรรมอย่าไปนึกถึงมันอีกและให้กําหนดเอาผู้ที่เรานึกว่าพุโทโธหรือว่นาฟ้าจะติีเก่าเรฐีเจนาตัวนั้นน่ะ <c oughs> ถ้าอย่างว่าฉันอยู่มันจะถอนเอาไวอีก มาถอนตรงวุ่นวีว่วนวายไ็สามเรื่องแล้เอาพุโทโธนัมาไว้ตรงนั้นน่ะที่ตรงกลางนั่นอีกมันต้องเล่นกันอยู่อย่างนี้แหละจนกระทั่งแหลกแล้วมดกลัวที่มันจะวางลงไปได้กว่านี้มันจะงบนิ่งแนวไม่ใจกของง่ายๆของยา,ยากแต่เนี้ยสำหรับผู้ที่ยังไม่ทันติน ถ้าคูเปันนิดเดียวจับตัวใจได้เลย <c oughs> จับได้แล้วก็ให้พิจารณาอย่างนั้นอยู่ <c oughs> อย่าไปท้อถอยเพราะชีวิตของเราความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่มันยังมีอยู่ไม่ต้องกระตับกระสายวุนว่นวายไปในสิ่งต่าง แต่หากว่าเราเข้าใจตามที่จริงโดยเหตุที่ว่ามันไม่ทำให้เดือดร้อนกังวลคือเห็นตามป็่จริงหมดแล้วจริงวุ่นวายมันนั้นไม่ใช่จิตไม่ไม,ไม่ไม่ใช่ใจในจิตจ้งหักไปวุ่นวายอแต่ตัวใจแค่มันเฉยเข้าถึงใจเสมอแลเสมออย่างนี้ ถ้ามันจชมนี้ชำนานแล้วต่อไปก็สบายแล้วถ้าชำนานแล้วสบายจะทำอะไรได้อยู่ก็ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างออ่ะยู่ด้วยความสงบสงบเป็นไงยังทำงานได้มันหากสงบด้วยตนเองหรอกพูดไม่ไม่รู้เรื่องกับคนอื่นคนใดที่ทำความสงบแล้วรู้ด้วยตนเอง จะอยู่จะกินจะไปจะมาจะพูดจะจามันจับถึแต่ว่ามันไม่ใช่กังวลเกี่ยวกับของของคนี้ความสงบอยู่ต่างหากอันนั้นเป็นกิริยาการพูดจาพาาัสทุประการต่างๆเป็นอาการกิริยาถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ต้องทำไปตามเรื่องให้มันมีภายนอกภายนคนเรา ภายในคือความสงบภายนอกคือสิ่งที่วุ่นวี่วุ่นวายกระทับกระสายเดือดร้อนทั้งนั้นเรียกว่าของภายนอกแต่ว่าความสงบภายในมันมีมันนั้นเรียกว่าคนนี้ศาสนาอยู่ในตัวถ้าหากว่ายุ่งตามของภายนอกทั้งหมดเดือดร้อนทั้งหมดนี่เจของภายนอกไม่มีศาสตายในตัว เป็นโลกแท้จงตั้งใจภาวนาดังอธิบาย